สวัสดีครับผมกับพอกันนะครับผมกับนายสุริยันสีแดงนะครับหรือว่าปูอัดนะครับเมืองฟ้าแดดนะครับหรือว่าในช่องนะครับอัดจังพาเซิ้ง Channel ครับผม จวดคือเก่าเลยครับผมวันนี้ก็ไม่ยังก้าวหลายนะครับคลิปที่แล้วนะครับ EP ที่1ก็ cover ไปแล้วนะครับผมคือจบแบบเท่ๆของไอโจนะครับผมยศนินนะครับผมสาวน้อยเพชรบ้านแพงวันนี้ก็สิมาเอาใจข้อมาหลอกหมอลำนะครับผม <coughs> มอบให้แกนะครับผมทีมงานนะครับผมแอบฮักเมียเขานะครับผม แล้วพ่อตายบ่อายเว้า หลงฮักเมียเขา มันอุกเอาแสนใจเด้อ เพ ครับผมเพลงนะครับผมจากทางพี่น้องสปป.ลาวนะครับผมชื่อเพลงว่าหลงฮักเมียเขาครับผมเป็นการเสียเวลาเชิญรับชมรับฟังได้แล้วครับ เจะ ฝากติดตามด้วยนะครับผมทางช่อง TikTok ครับผมปูเป้นะครับผม _ นะครับผม2537ครับ หลงฮักงามงอนถึงหูมาก่อนว่าเจ้ามีผู้ปังจินปังใจ ฮักจนเมามัวคิดอยากถอนตัวคือสิบ่ทัน ผู้สาวมีผู้เลี้ยวเบิ่งมุมใด ก็สวยลาวัน หัวใจสะเทือนแขนขาจนสั่นเมื่อแจ่มจันทร์ส่งสายตามา อยากเข้าไปหาย้านคนเขาด่าว่าเฮามันสู้ย้านถูกลูกปืนของผู้เป็นผัวบ่กล้าเฮ็ดซัวคือคิดเอาไว้ หากบ่กล้าบอกได้เก็บขังเอาไว้ภายใน กฎหมายวางออกมีข้อใดเป็นสู่ทางใจบ่ผิดดอกนา หลงฮักเมียเขา คันเว้าก็ย้านคนได้ยิน จำต้องกลืนกิน กอดความเหงา บัดยามคิดฮอด คิดไว้ในใจ ยามผิดกับผัวอย่าเข้าไปบอกได้แต่คิดซื่อๆนั่นดอกบ่กล้าเสี่ยงย้านปีนต้นงิ้ว ถ้าหากวันใดผัวเจ้าเปลี่ยนใจออกห่างกันดาบ่คิดเห็นคน อยู่นอกสายตาสิขันอาสา